แต่ว่าบังนี่บังใหญ่ก็แม่นยอกเนาะเขาจะเฮ็ดยอกแต่ว่าตัวนี้เขาจะลามเอาลามนี่เขาตัดเป็นตอนเป็นตอนเนาะ
ก็ไม่ได้ ไป ลาบ ร่างให้
หมดแล้ว
เราไปเป็นส่วนนะ
นะไป เราประหยัด
อ๋อ ขอสบายดีเนาะและก็สวัสดีเนาะ อ่าพี่ๆน้องๆน้องปานาและก็ เอฟ ซี เบิดหมู่สู่คนเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึงอีกเนาะ แต่ว่าเราจะเฮ็ดสองคลิปเลยเนาะต่อจากคลิปที่เราทำมาหากินแต่ว่าคลิปนี้เราจะมาเฮ็ดกินเฮ็ดยาก เนาะ อ่าภายใน อ่า จำนวนคนเนาะกับชาวบ้านเราอ่าหลายคนเนาะเขาลงมาตึกแห่เนาะ แต่ว่าเราจะมาเฮ็ดคลิปสองคลิปเนาะ แต่ว่าเราไปมื้อเดียวเนาะเฮ็ดสองคลิปวันนี้เราจะมาเฮ็ด หากินเฮ็ดยากเนาะช่วงนี้เนาะเราจะมาเฮ็ดกินเฮ็ดยาก เนาะเราจะมาเฮ็ดหยังแหน่มีแต่ว่าเราจะเข้าชมเข้าติดตามคลิปนี้แต่ว่าก่อนเราเข้าชมเนาะข้าพเจ้าขอฝากให้ เอฟ ซี ทุกคน เนาะช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจต่อผู้สร้างคลิปและก็มีกำลังใจสร้างคลิปต่อไปเนาะโอเคเราสามารถเข้าชมคลิปนี้แบบยาวๆเลยเอาไปกันเลย นี่เราจะมาเซาะมานี่เฮ็ดของกินของยาก เนาะสู่พี่น้องกิน เนาะ สามคนเป็นผู้บริหารเนาะเฮ็ดของกินของยาก เราจะมายอกหรือว่าเราจะมาลามเนาะ เราจะกินสองอย่างเลยลามกับยอกพร้อมเนาะ
ตัดซ้ำบ่
ยอกบังหนึ่งเนาะลามบังหนึ่งเฮ็ดสองบังเลย จะน้อย
ระวังกันนี้เราอยู่นอกอีลง
อืม รวกรวกรวก นี่เราจะมาเสาะขี้เนาะ แต่ว่ากระบังยังเราก็กะเกียมเรียบร้อย
เออมีทั้งยอกทั้งล่าง เอาใน คุมปัง
ยอร์แบร์อันเกล็ด อันนี้นี่เราจะมาปิ้งอีกเครื่องหนึงเนาะก็บ่หลาย
ต้องเอานมปังกะ
เนาะประมาณ แปดเก้าโตหรือว่าสิบโตเนาะประมาณนั้นเนาะเราจะมาปิ้ง นี่ ปิ้งแบบสูตรบ้านๆ เนาะ
เจงแจง
นี่ จับเลย โอ้
ลาว
นี่ไข่อ่ะเอา เต็มกึก อยู่หันก็แม่นจำพวกอันเฮ็ดอาลามยอกเนาะ อันนี้นี่เฮาพักผ่อนเนาะพักผ่อนจากตึกแห่ตึกมองแล้วเฮาจะมาพักผ่อนเนาะ บางคนก็ผูกแห่ที่มันขาดเนาะบางคนก็นั่งสูบกอกนั่งฟิงไฟเพราะว่ามัน หาหน้าหนาวแน่เนาะทั้งว่าอากาศร้อนแต่ว่าช่วงนี้เนาะ อ่าฤดูมันหนาวมันเย็นเนาะคันเฮาลงห้วยมันจะเย็นจะหนาวเนาะก็เลยมาพิงไฟเนาะตากแดดหลังจากเฮ็ดกิน อ่ากินข้าวกินน้ำแล้วเนาะเราจะมาตึกอีกต่อไปเนาะรอบสองบัดนี้
เลยก็เช่าอยู่บ้านบน
บ่ใส่ยามาจากใส่ยาตุเก
เยงก็ก็หลายก็เอ
นี่
เอาจัก
ระดับ เอายอกเฮ็ดยอก
อ๋อแต่ว่าบางนี่บางใหญ่ก็แม่นยอกเนาะเขาจะเฮ็ดยอกแต่ว่าตัวนี้เขาจะลามเอาลามนี่เขาตัดเป็นตอนเป็นตอนเนาะ
แต่แรก
ตัวหนึงเขาจะตัดสามตอน
โอ้ยเกะอาจัก
ใส่เลยโกลียอก แล้วโกลีลามก็กระเซ้า
เรามีบนปัญญามาตุล
โน่ปลาแก้มแดงยังไม่ต้องออกก็ได้นะขี่มันตัดใส่เลย
ยัง
โต
ก้อยอันบ่
บอก
ปลาแกมแดงก็ เอาออกคือโตเขาอันนั้น
เอาขี้ออกมันเอาออกขี้ว่าไงวะ
เออ
ย่างเลยใส่ไปหมดนะ
นี่
ตัดเลย
เราจะเสาะ เพราะว่า เขาเฮ็ดก้อยเพราะว่าหลายคนเนาะพี่น้องเขาจะเฮ็ดก้อยเฮ็ดยอกเนาะเขาจะล่ามเนาะ
เงานะ
อัน
บาเลยก็คือ ตัวไหนก็โอ้ยโปรเนาะ ดีดิดูไหนเออ
นี่พอแล้ว เอาหัวตัวนี้เองมาใส่ ฉะนั้นพอพอตกก้อยอันนี้
แล้วในฮอร์ตอดูอีรวกอีโปรอีไซงกาตลเบอร์ดูรว
ลูอีระวักอีระวัก
งัดโปรใน
เอ้โลนดักโลนนี่ใครตักมาเปีย
อ้อตักดา อ้อมีตักดาสัก
โน่ตลก
ป่าใส่
เริ่มทุกที่ดอดไป
บางอากาศ
เนี่ยอะไรกันมา
ลองเติร์เตอร์สอง
ฮอรปรกมุย
ไม่มีคนดู
ไอ้มุย ฮอรนี่ฮอ
คนเต้น
ละสุเบง
เก้าเปอร์เซ็นต์
ตายาแต่ง
มาดูเจอหกแสนห้าเจ็ดดูคนเรา เอาอยู่เราหมดดีสาก แล้วก็ใส่สากเชียวจับเรามียังจับสากสากเจ็ด
แน่นอนแล้วไอ้โก้ใส่ซาก
เออ
เราเย็บ
เตอร์ละ
นี่
สากอัน ก็เป็นสากเซียว
โอ้อยู่ไร
เนาะ แต่ว่าส่วนนี้เนาะเราก็จะมา ทุบข่าเนาะเราทุบข่าเพื่อจะ หาใส่ใส่อันนั้นก้อยที่เราจะเฮ็ดเนาะเพราะว่า เฮ็ดกินอยู่ป่าอยู่ดงเนาะก็ต้องแบบนี้เนาะเราจะใส่ก้อนหินเป็นหลักๆเนาะแล้วก็เอาก้อนหินตางเคียงเนาะแล้วก็เอาผ้าทุบๆๆๆเนาะ ทุบเข้าไปจนมันมุ่นเนาะตามที่ความต้องการของเราเนาะ ก็จะทุบไปเรื่อยๆ
เต็มกระสากต้นต้นต้นเลย กระสากบานี่สี่สิบ
เฮ้ยเรดบ้าสิตดอีดดอีอันไหนสาว
ใช่
เปล่า
ใช่ไหม อ่ะชิดา วิเร อันนี้เขาก็จะซอยโตเขาชีเฮ็ดก่อน
หลักเนาะ
เลย
เกี่ยวเล่นแก่น เอ้ย
ก็เลยไอ้ ป่าเอหนักลงป่าที่ดาวไปดกขาดไปขา ดักปากสาวเงี้ยนี่เลยมาเอหนักดูดูข้าว
ก็ไม่ทัน ไปเจ้า
ใช้เผ็ดนอนแต่ว่า มาใส่ดิ มันแต่ว่าจัก
ได้เกิน
ฮะ
อ้าวใส่ตัวนี้ก็ได้
โน่เจ้าโน่ไปจุก มาเดียว
แม่จังแม่เรื่อง
ไปสว่างไม่เริ่มโน่ปนเต้าเลยตัด
เราเป็น ลาเจลาเจ
บ่ใหญ่ คนนี้ ซอยสินสัตว์ยังใหญ่กว่านี้
สิบสาขาบาง
ไปเบิ่งไปเฮ็ดยานอยู่ โอ้ หมัก
เฮ็ดแบบสิบ่แซ่บแซ่บบ่กินอี เฮ็ดแบบแซ่บโพดบ่อี
จะคุยอะไร
เอาไปตีส่วนนะ
เอ้ย งานไปทงยางดอกกระจองจะหน้าเฮ้ย ล่าให้ดู
โอเคเนาะแต่ว่าโซนี้เนาะเราจะมาซอยมา อันนั้นก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราจะมาเอาธงยางเนาะแล้วก็จะมา อ่าผสมเข้ากันเนาะพร้อมกับมดแดงลงหนึ่งเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราจะเอา ปลาเข้าธงยางก่อนเนาะ นี่เราจะเอาปลาเนาะยัดใส่ธงยาง
ล่าข้างห้อมเอ้ย มาท่องโลก มาเล่าให้
นี่หัวหน้าทีมงานเป็นกำลัง อยากหาใส่โค้งว่าเพิ่นสิใส่อันนั้น
กูมาเล่า
หมดส้มเนาะ
โก้ให้
หรือว่ามักนาว เอาสิเตรียมปรุง ข้างใน
ล่าปริกตนงงานยังเว้ย กูละเว้ยกูมาเล่าให้ ไอ้ย
คนเลยนะ ใส่เลยค่ะ
กัน
ใส่ใส่มาเอ้แล้วนายก็ใส่
แหมใส่หมดส้มแล้ว
มา
เนาะ เมื่อเอาปลาเข้าถุงยางเสร็จแล้วนะเราจะใส่มดแดงเลย
ดอกอย่าง
ใส่มดแดง ลงไปเนาะ เพราะว่ามดแดงเราก็จะกะเกียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้เราจะมาสั่นมดแดงเนาะให้มันตกลงเนาะให้มัน ลงในปลาในถุงยางเลยเนาะ
เดินเลยนี่
เดินนกเตือนใส่มดแดง
เราจะมาใส่ข่า
บานเลย
หลังจากใส่ข่ากับมดแดงเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาคนเลย เนาะคนให้มันเข้ากันเนาะ คนอันนี้เราจะเอาใบใหม่ออกเนาะ
มีขาน้ำ
นี่เรา
ใส่ แดงข่า
งานไปดงบัว
และ จะพะล่นอยู่ข้างในเลย
จะอาบเนื้อแล้วยันไหล
นี่
ก็เรื่อยกุรา
บัวบัวเป
เจอแม่
ใบชะพู
เขาเขาว่าโอ้ยเบ
หอมปอก
แย่พ่อ
ก็เขาจะเน่นนะ
ย่าย่า
เย่ดดเอง เจ๊ง
ยังเปรกงายัง
เข้าไป
บุ้ม
ไปอันนี้เน็กเบ็ดมาจาก
ไอ้ไอ้เบกหนุกนี่
ใส่ไปเลย นะสั่งใส่ไปตาม ความต้องการของเรา เราจะใส่ผักหอม จะมาใส่ อ่ามักเผ็ด มาใส่ใส่เป็นนัวลงไปเลย
เป็นหนู
จะใส่ไปเรื่อยๆหลังจากที่เราใส่เราจะคนคนคนให้มันเข้ากันนะ
เอาเลยเอาไว้เลยอันนั้นผงชูรสนะ เอ๊ไปเตรียม รับไข่พี่น้อง
นี่ผมปรุงเนาะ
บ้านละคน ก็เคยไรนี่ฮะเลื่อมที่กัน เออเขาคุยโอ้เขาคุย
อายา
นี่วิธีปรุงนะ
เลยเบาเนื้อไทยต้นเลย
โอ้ยนี่กับ
พะล่นใส่ถุงยางเลย
ปลาล่นใส่ถุงยางเลย วิธีการกินอยู่ป่าอยู่ดง
เพิ่นจะปรุงแบบง่ายๆเลยนะ บ่เอามือใส่
ใส่วะ คือสิแสบ
ใครบอกกินดิบหรือกิน กินแนวลาม
เขาคั่ว
จมูกบางอย่าง
เฮ้ยเดินคั่ว
ช่วย ก็ต้องเกี่ยว
ลงที่สด เขาคั่ว
เย่ง
แย่งเลยเออเอาเบิดเลย
ก็ให้
ใส่ข้าวคั่ว
หาครบเลยทีมงานบ้านเฮา
นี่
ทีมงานยูทูบอยู่บ้านอาเบิร์นเต็มกึกพี่น้องเอ้ย
ครั้งแรก รวมมือรวมใจ นี่เนาะแต่ว่ามาบึกเขาคั่วเลย
แล้วเป็นรอง
เออ เอ้
เอาเข้ากัน
คนด้วยมือเลยเนาะ แต่ว่าเป็นจังซีและเฮ็ดกินอยู่ป่าอยู่ดงเนาะ อยู่ห้วยอยู่ห้อง
ไปไป
โอเค
ก่อน
ว่าเราผสมสำเร็จเรียบร้อยเราจะมาลอง สีมือ เป็นแนวเด้อ
เยอะแล้วก็รับเรียบร้อย
เรียบร้อย
ลองซีมเลย
เฮ้ยหลายคนเขาไปลองชิมรสชาติเนาะ ว่ามันแซ่บหรือบ่
แต่
อืมลองลอง
ครับ
จบยังคลิป
เนาะตอนนี้มันกำลังหยอกไป
Dia peruak ti dak bahor. Peruak.
ลาม เราแค่ลงเราให้กันนอก
ตอนนี้ตัวลามสดๆเลย
เอออ่ะดอก
อันนี้ก็คือตัวล่ามเนาะเขาได้ทอกจากบาง
เขาไม่เอาจะหน่อยเขาว่า
เย่เงี้ย
อ่ะตั้งอ่ะเขาไม่บอก
ปลา
ปลา
ลาม
ตบแบง
เออยังไงดูกัญชาเฮา
โอ้ดูกาจาเฮา
เยอะเน่าดาว
ไปเลย
ป้อนป้อน
ป้านมันก็กังฟูยังมุยยังมุยอ่ะ
ยังมุยเอา
เออแบ่งเลยแบ่งก้อย
บ้าน
เฮ็ดเป็นผ้า
เติม เติมอุณหภูมิให้ได้จำยังมุยก็น่ะอันนี้
ให้ได้ก่อนให้ได้
นก
นกแรมมันเป็นดาว
ตักตักยังเปล่าเอล่ะ
ไม่กังไม่ดงไม่ได้เป๊กก็ไม่ดงไม่ได้ดาว
แบ่ง
เอาทีมงานให้คนเอาเอา
ทีมงานโอ้ยละใครดักเตาดีเด้อ
เอาคนเลยนะ เอาคน
เอาไปยังอะไร
แต่ยัง
หมดแล้ว พาได้หรอ
มดมดสร้างให้
ยัง
มดแค่เยอะ
ปีสแบงกันนี่
โอ้ยชิมิกักเอ้ยโอ้ยเอ้ย
เอ้ยงี้ดอกเอ้ย ดอกปานประจำร่ม
จ้าเด้อ
แมงก็เลยที่
ไปไป
คนละโต้คนละโต้ดูเขา
อย่า
บายอะไรให้เขาไปดอกหูด
ก็ให้คนเต้ามันข้าเอาเย็น
ว่า โอ้จะหักไปเราอีกดอก เฮ้ย
เออ ก็ได้ก็นี่
เอาแล้ว
เอาเอาตับ เฮ้ยอ่อนลูกครับ เดี๋ยวเฮ้ยอ่อน
เย้ดอกไอ้ยัยอีกาก
นักเบ้าเลย พามาโอ้ย โน่ส่งตับเฮ้ยโน่
ดอก
ดาวเอาใจจ่ายถึงขาย
นี่พี่น้อง ผมกินข้าวเนาะ
ใช่ไหม
นกจะหนาว
เบียดกันเนาะ
เอา
เขาบอกว่า
โอเคเนาะแต่ว่าช่วงนี้เนาะเขาเจ้าก็ <coughs> ทีมงานเราก็กินข้าวสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเขาเจ้าก็นั่งสูบกอกสูบยาเนาะบางคนก็ปรุง แห่เนาะ ก็ยังสิดำเนินต่อรอบสองเนาะจะจะตึกแต่นี้เนาะ อันนี้ขึ้นถึงเลย
ตอนไล่ปนังโคลาไปเวอร์
อ๋อโอเคถือว่าช่วงนี้เนาะเราก็หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะเราก็จะมาตึกต่อรอบสองบัดนี้ อันนี้ก็ ประมาณก็สองโมงกว่าๆแล้วเนาะแต่ว่าเรายังลงห้วยลงห้องอยู่ เนาะเพราะว่า เราจะตึกฮอดประมาณฮอด สามสี่ โมงจึงค่อยเมื่อบ้านไป นี่เขาจะโยนปลาให้เนาะ อ๋อ อันนี้เนาะ บางคนนำฮอดมาถึงเนาะกกมากไม้ที่จะเฮาจะกินมากเนาะเขาเจ้าก็ เด็ดมากินเก็บมากินเนาะจักมากไอ้สังบ่ฮู้
มักว่าน้ำ
มักว่าน้ำ
อืม
โอ้มักว่าน้ำ ยามนี้เนาะฤดูนี้มันหลายเนาะมันจะมากจะสุก
ว่าน้ำ
เนาะฤดูนี้แหละเนาะ เดี๋ยวเราจะไป หาถ่ายใกล้ๆเนาะให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะ นี่ๆๆ เนาะ เนาะกกมันจะบ่บ่สูงอะไรเนาะมันกกอันนี้มันมักอยู่แคมน้ำเนาะ มันมักจะเกิดอยู่แคมน้ำ ถ้ามันสุกดีเราจะกินเนาะหวานกันเนาะทุกคน นี่ อันนี้ข้าพเจ้าก็ลองกินอยู่หวานอยู่ เนาะ เอ๊ะ เราจะพักผ่อนอยู่นี่เนาะ พักผ่อน อ่าเป็นครั้งสุดท้ายเนาะหลังจากเราเลิกแต่นี้แล้วแล้วเราก็จะคอยเมื่อบ้านเมื่อเรือนบัดนี้ แต่ช่วงนี้เรายังตึกอยู่วังตัวนี้เนาะเพราะว่ามีมีแห่ใหญ่เนาะ เนาะผู้นั้นเป็นผู้ตึกแห่ใหญ่เนาะ เนาะเราจะตึกวังตัวนี้แล้วเราก็จะกลับบ้านบัดนี้อันนี้ เขาเจ้าจะมาสอบขี่ปลาบัดนี้
ตับตับ
อยู่เราอยู่เรา
เนาะถือว่าวังตัวนี้แหละวังที่พ่อข้าพเจ้าเสียชีวิตเนาะ ในเมื่อคราวเฮาอายุก็ยังน้อยประมาณอยู่ เจ็ดแปด ปีเนาะ มองหันแหละมองเขาอยู่หันแหละเขาเอาออกศพเพิ่นเนาะแต่น้ำเนาะ เขาหมดเอาออก ศพเพิ่นเนาะ เพราะว่าช่วงนั้นเขาเจ้าก็มา หาว่านแหกันเนาะมาทำมาหากินหมดบ้านเนาะ คือคือมื้อนี้หั้นแหละหมดบ้านเนาะเขาเจ้าไป แต่ว่าเพิ่นก็ได้พบความยุ่งยากเสียชีวิตไปเลยเนาะ
อ๋อโอเคเนาะแต่ว่าผ่านการเคลื่อนไหวหรือว่าการทำมาหากินของหาทีมงานเนาะพวกข้าพเจ้าเนาะ อ่ากะสิสิ้นสุดลงเพียงบ่นี้เนาะมีแต่ว่าเราจะว่านแหว่างนี้แล้วแล้วเราก็ อ่าต่างคนก็ จะคอยกลับบ้านกลับเรือนเนาะเพราะว่าเราก็ตึกมาแต่พุ่นเนาะก็มัน ก็บ่ค่อยได้หลายปานใดเนาะ ได้แต่น้อยเดียว เนาะเพราะว่าเราก็บ่แม่น เจตนาว่าตั้งใจอยากจะมาหว่านแหตึกแหแต่ว่าเราก็มีเวียกก็เลย เนาะถ้า บ้านนั้นบ่ว่าก็เลยเราจะมาทำมาหากินเลยเนาะเพราะว่ามันกระเทินเราได้ลงห้วยเนาะ แต่ว่าก่อนเราสิอำลาพาจากคลิปนี้เนาะถ้าท่านใดได้เบิ่งได้ชมเนาะคลิปนี้แล้วเนาะก็อย่าลืม เนาะกดไลค์เนาะถ้าถูกใจแล้วอย่าลืมกดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจต่อผู้สร้างคลิปและก็มีกำลังใจสร้างคลิปต่อไปเนาะ โอเคเนาะถือว่าผ่านการเคลื่อนไหวในมื้อนี้ก็สิสำเร็จลงเพียงบ่นี้เลยเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะขอขอบใจ